หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบาย จงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพัน สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันจันทร์นะครับเช้าเช้าเลยวันนี้ออกมาจากบ้านตั้งแต่ประมาณ ผมน่าจะ6 โมงกว่านะครับแล้ววันนี้เราอยู่ที่กระทุ่มแบนครับสมุทรสาครนะครับต้องบอกเลยอันนี้บรรยากาศสดๆเลยอันนี้ก็คือนะครับอาณาจักรของลูกค้าของ Xhomecar วันนี้นะฮะพี่ก็ทำเกี่ยวกับรับเหมานะครับนะฮะนี่วันนี้มาส่งรถนะครับกับเจ้า C Coupe คันนี้ครับเดี๋ยวลงที่ไหนดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับนี่พอดีว่าเราต้องสวัสดีทางออนไลน์นิดนึงนะฮะสวัสดีออนไลน์นิดนึงตรงไหนครับพี่ตรงนี้เลยใช่ไหมมาเลยครับเดี๋ยวเอารถตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยนะครับ เราถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายคอนเทนต์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยกันหน่อยนะครับเอามุมไหนดีเอามุมนี้ไหมมุมไม่เห็นรถงี้ไหม นี่เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะตอนนี้เรา อยู่ที่อะไรนะพี่นะ แล้วเราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับพี่เขาไปซื้อ C Coupe คันนี้นะฮะต้องบอกเลย คันสวยของเรานะครับแต่เราก็ไม่คันสวยทุกคันอยู่แล้วเราก็เอบวกทุกคันอยู่แล้วเอ้ย แฮมคันนี้เลขหมายอะไรนะ พี่เอกจำไม่ได้ 60,000 กว่าโลเอ้า สถานการณ์สดๆนะครับ Xhomecar วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับอำเภอกระทุ่มแบนเราสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับคุณอยู่ที่ไหนก็ได้77จังหวัดเดี๋ยวผมไปส่งมอบไปขอบคุณพี่ๆทุกท่านเองนะครับวันนี้เราก็มาส่งฟรีที่นี่ครับยินดีกับพี่ประเด็จด้วยนะครับนี่เลย นี่ฮะ นี่ครับ โอเคเรียบร้อยนะ สไลด์ลงเลยครับนี่ฮะสถานการณ์สดๆแล้วนะครับ นี่ พี่เขาก็ทำเกี่ยวกับรับเหมานะครับมีทั้งทรายหิน ดินนะครับ นี่ พี่ประเด็จครับพี่ซื้อให้ใครอะพี่ ขับเองเหรอโอ้โห ขับไปจิบยังไม่มีแฟนนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ามีใครสะดวกไหมครับเดี๋ยวขอเป็นเพจสื่อรักได้ไหมครับพอดีว่าเจ้าของที่นี่ยังไม่มีแฟนครับ เอาไว้ว่านี่ ซื้อรถไปจีบสาวครับนี่ ต้องบอกนะฮะขอเป็นเพจสื่อรักได้ไหมครับพี่ประเดชอายุเท่าไหร่แล้วพี่ อายุ30กว่า ก็ไม่ เอาแค่พื้นฐานก่อนแล้วกันก็ประมาณขนาดนี้ครับยังไม่ได้หมุนกล้องไปทางนี้นะฮะเอาแค่พื้นฐานก่อนขนาดนี้นะฮะนี่ฮะ ใครสะดวกนะฮะ ขอเป็นเพจสื่อรักเลยนะฮะ ใครสะดวกมาก็รบกวนมาเป็นแฟนพี่หน่อยครับพี่ดีพี่เขาเป็นข้อที่หนึ่งไม่มีอะไรมาก พี่เขามี ข้อเสียอยู่2ข้อ ข้อแรกคือ รวย ข้อที่2คือน่ารักนะฮะใครว่างสะดวกเชิญ <laughs> ถ้าใครรับข้อเสียพี่เขาได้ก็รบกวนหน่อยนะฮะ นี่ก็คือรถของ Xhomecar นะครับเจ้า C200 เฮ้ยเราหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็ไม่มีแล้วหมดแล้วเหรอ โอ้ยจะหายังไงนะคือตัวนี้หายากผมต้องบอกเลยว่า รถเนี่ยจะออกป้ายแดงสักกี่คันแล้วจะมาเหลือแบบเนี้ย นะฮะที่สวยๆแบบเนี้ยไมล์น้อยๆแบบเนี้ยมันมีไม่กี่คันไงนะครับต้องบอกก่อนเลยนี่คือ C Coupe AMG นะครับเดี๋ยวลงเลย เอาลงได้เลยครับเอาลงได้เลยอ๋อพี่ออสเอาลงเหรอ โอเคพี่ออสครับพี่ออสระวังโดนน้ำนะ แต่ไม่เป็นไรรถทุกคันโดนน้ำได้ นะครับรถของ Xhomecar โดนน้ำได้นะ ซื้อที่ Xhomecar ใช้ได้ทั่วประเทศไทยนะฮะ นี่ พี่อันนี้เราขาย หินดินทรายใช่ไหมพี่ รับถมด้วย พี่รับถมนี่ อยากขอความรู้นะพี่สูง1 เมตร1 ไร่นี่กี่บาทพี่ ต้องที่แถวไหนด้วยต้องดูค่าขนส่งด้วยใช่ไหมเวลาการตีราคาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ถอยเลยพี่มันโดนน้ำเป็นอะไรไหมเนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งหรืออย่าเพิ่ง พอ เอางี้ดีกว่าขึ้นรถก่อนดีกว่า อ๋อได้อ๋อได้อย่างนี้อยู่ แล้วถ้าเกิด มันขึ้นมันจะได้ไหมอ่ะ อ๋อมันเดินได้อ๋อเดินหน้ารถสไลด์ อ๋อไม่โดนโอ้โห เดี๋ยวมันจะลงน้ำมันจะไม่ดีนะครับแต่โดนน้ำได้นะฮะรถ Xhomecar นะครับ วันนี้ เห็นไหม ลูกค้าผมแน่นอนไหมรถมาถึงเนี่ยจะโอนอย่างเดียวเลยไม่ได้จะอะไรเลยจะโอนอย่างเดียวเลยจะโอนอย่างเดียวเรามาคุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่านี่เอาเอกสารหน่อยเอกสารใบตรวจหน่อย เอ้ย แล้วก็เอกสารสัญญาซื้อขายด้วย เราไม่ต้องรีบนะครับวันนี้มากับน้องแฮมถ้าใครจะซื้อรถกับแฮมเบอร์โทรเบอร์อะไร
0839244962 โทรหาแฮมได้เลยค่ะ 24 ชั่วโมงค่ะ
ใครอยากให้น้องแฮมดูแลวันนั้นพี่โทรไปตอนตี 4ไหมไม่ยอมรับอ่ะ บอก24 ชั่วโมง
น่าจะหลับลึกค่ะตอนนั้น
หลับลึกนะ ไม่เป็นไรค่อยๆใจเย็นเดี๋ยวพี่เอ็ก โหนี่ท่านี้โคตรเท่เลยนะ ท่ารถสไลด์ท่านี้โคตรเท่เลยนะถ้ารถอยู่บนนี้นี่ แล้วก็ขอสัญญาซื้อขายหน่อย
อันนี้คือสัญญาซื้อขาย
อุ้ยดูดิ
ยอดเท่าไหร่นะ
ยอดจะโอนอย่างเดียวเลยอ่ะนี่ใครสะดวกเป็นแฟนพี่เผด็จเขาหน่อยได้ไหม
โอนอย่างเดียว โอนไวค่ะพี่เผด็จโอนไว
สะดวกข้อที่หนึ่งนี่เพจสื่อรักไปแล้วเนี่ย นี่ไม่ได้ขายรถแล้วเนี่ยคือ ข้อเสียอย่างหนึ่งเขามีข้อเสียข้อที่3แล้ว ข้อเสียเขาโอนไวนิดเดียว
พี่เผด็จโอนไว อันนี้นะคะ อันนี้สัญญา
นี่เอานี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอเค วันนี้ครับ นะฮะเอาเลยไหม เอาด้านหน้าหรือด้านหลัง ด้านหน้านะ ต้องบอกว่าวันนี้ครับ สถานการณ์สดๆนะครับพี่เผด็จซื้อรถของ Xhomecar ซื้อเรานะฮะกับเจ้า C Coupe C200 คันนี้ครับผมขออนุญาตถ่ายอันนี้ไว้เป็น digital footprint นะครับนะฮะนี่คือสถานที่นะครับอาณาจักรของพี่เผด็จเลยนะครับเรามาส่งถึงที่นะฮะเราสไลด์ส่งฟรีถึงที่ครับนี่ฮะ ซ้ายและขวาพี่ฟังผมดีๆนะครับ ซ้ายครับของ Xhomecar นะครับข้อที่1ถ้าคุณซื้อ Xhomecar ไปถ้าไมล์ไม่แท้ข้อที่2ถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุหนักข้อที่3ถ้าเคยจมน้ำข้อที่4ถ้าทะเบียนไม่ถูกต้องนะครับ รบกวนพี่เผด็จเอารถมาคืนผมผมคืนเงินพี่เต็มราคาเนี่ยพี่เขาอยู่อย่างเงี้ย แถมเงินให้อีก100,000นะพี่100,000นะพี่ค่าเสียเวลา ทุกอย่าง ว่ากันในสัญญาไม่ได้พูดปากเปล่าจ่ายปากแตกแล้ว digital footprint ตรงนี้ไว้ด้วยนี่ครับ บอกเลยนี่มีอยู่ในนี้เลยนะครับนี่เราชัวร์ๆนี้ หมัดซ้ายไปแล้วเอาขวานะครับรถของ Xhomecar นะครับผ่านการตรวจ 274 จุดจากบริษัทกลางระดับประเทศหรือระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Good Inspection หรือ Apple เข้ามาตรวจเราผมยอมจ่ายเงินนะพี่ไม่ได้ตรวจฟรีนะจ่ายเงินจ่ายเพื่ออะไรให้พี่ๆได้รู้นะครับของ Xhomecar ทุกคัน5ดาวนะฮะ ตรวจ5ดาวทุกคันเลยนี่ครับให้ได้รู้ว่า5ดาว รถของ Xhomecar อย่างนี้ฮะ5ดาวนะครับต้องบอกแบบนี้ฮะ5ดาวเลยนะครับของ Xhomecar ทุกคันนะฮะก็ต้องบอกว่าเราก็จะมีนี่คือมาตรฐานของ Xhomecar นะครับแล้ววันนี้ แฮมพี่ประเดชได้โปรโมชั่นอะไรไป เอานี่เลยเอาใบซ่อมศูนย์มาเลยนะครับเอาใบซ่อมศูนย์มา
ทีแรกบอก3 ปี
3 ปีต้องเป็น TTB แต่ว่าหนูอยากให้แบบพี่ได้แบบ
ไอ้อย่างนี้คือกรณีซ่อมศูนย์นี่คือพูดถึงการพังใช่ไหม
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมพูดเลยนี้นะพี่
พังเครื่องพัง
สมมติว่าซ่อมฟรีเนี่ย100 กว่ารายการนะครับแต่ไม่รวมอุปกรณ์สึกหรออุปกรณ์สึกหรอเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางโช้คอย่างนี้ไม่รวมนะพี่นะแต่เดี๋ยวผมจะมีใบเนี่ยที่พี่ถามดีเลยครับผมจะบอกให้เลยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ลืม มาค่ะ
อะไรนะ
ลืมหยิบมาไปซ่อมศูนย์
เอ้า
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งออนไลน์ให้ลูกค้า
อ่ะไม่เป็นไรครับคืออย่างนี้ครับต้องบอกว่ารถของ Xhomecar ครับพอดีน้องลืมหยิบมาจริงๆแล้วหนูต้องส่งมาให้พี่เขาเซ็นด้วยนะพี่ประเดชจะมีการเซ็นนะครับรับทราบเลยนะครับรับทราบเลยว่าเราซ่อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าปกติเราจะให้ลูกค้าเซ็นแต่เดี๋ยวเราจะส่งให้เซ็นนะครับซ่อมฟรี100 กว่ารายการเอาง่ายๆยกตัวอย่างฟังดีๆฟังช้าๆฟังชัดๆนะครับเครื่องพังเปลี่ยนเครื่องเกียร์พังเปลี่ยนเกียร์กล่องเครื่องพังเปลี่ยนกล่องเครื่องกล่องเกียร์พังเปลี่ยนกล่องเกียร์มอเตอร์ไฟฟ้าพังเปลี่ยนมอเตอร์ไฟฟ้าคอมแอร์พังเปลี่ยนคอมแอร์หม้อน้ำพังเปลี่ยนหม้อน้ำ100 กว่ารายการนะครับ เราอุปกรณ์สึกหรอไม่รวมนะครับเราจะมีใบมาเลยครับให้พี่ได้รู้เลยไม่ใช่พูดปากเปล่าใจปากแตกอย่างนั้นไม่ใช่นะพี่นะมีใบมาเลยว่าไอ้นี่ซ่อมฟรีไอ้นี่ซ่อมฟรีไอ้นี่ซ่อม
ซ่อมเบนซ์เข้าศูนย์เบนซ์เลยฮะ
รบกวนฟังอีกครั้ง ฟังดีๆนะฮะซ่อมฟรีที่ศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับสมมติพี่บอกว่าเนี่ยรถพี่เสียอยู่สมุทรสาครเนี่ยรถทุกคันต้องพังนะพี่เนาะใครบอกว่าไม่พังเนี่ยโกหกแต่พังแล้วดูแลกันยังไงดีกว่าถ้ารถเน่าโอกาสการพังก็ 50% 70% ถ้ารถดีโอกาสการพังก็ 5% 10% เนี่ยต้องบอกว่าซ่อมฟรีที่ศูนย์นะฮะทั่วประเทศ นะทั่วศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศไทย77จังหวัดเนี่ยซ่อมฟรีหมดนะครับถ้ามีศูนย์ที่ไหนสมมติพี่บอกเฮ้ยรถพี่พังที่สมุทรสาคร อยากจะซ่อมที่เชียงใหม่ได้ไหมได้พี่บอกอยากพอดีอยากจะไปแหมเผื่อไปจีบสาวแถวนั้นได้อยู่ได้อยู่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ซ่อมอู่ที่อู่ยายมียายมาอู่คุณเป๋อคุณเปิ่งอู่แม่บุญมากอู่พ่อบุญรวยอู่พ่อลุงเพชรข้างถนนไม่ใช่นะพี่นะนี่คือซ่อมศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับก็ พี่ดูแล้วพี่เขาออกพอดีออกมาออกคลิปพอดีเลย ได้เนาะพี่เนาะ
โปรโมทโปรโมท
โปรโมท
เดี๋ยวเบอร์หน้าหน่อย
เบอร์หน้าหน่อยเบอร์หน้าหน่อยครับนะเบอร์ผมครับพี่ผมครับ
เดี๋ยวสาวรุ่น
เดี๋ยวสาวลุงนะเดี๋ยวสาวลุงขอมาตรงนี้ก่อนเลยพี่ขอถามงี้พี่ Xhomecar บริการเป็นไงบ้างพี่ พี่เอาขอเสียงเฉยๆนะนู้น
ดีครับดีดีดี
ดีนะพี่นะ
ดูรถสวย
รถสวยนะพี่
ผมก็ไปดูที่อื่นแล้วเจอนี่ก็เอาเลย
แล้วพี่ติดตาม Xhomecar จากทางไหนพี่
ใน Facebook ไง
Facebook เลยใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับการบริการของ Xhomecar บ้างพี่
ก็ดี
ก็ดีนะพี่นะ
ก็ ดีแล้วรถก็สวยด้วยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วพี่แล้วเจอผม
โอเค
เจอผมแล้วผมรู้สึกไงเจอ
รู้สึกว่าก็ดีไม่เหมือนใครแต่งตัวอย่างนี้แปลกดี
แปลกอีกเป็นของแปลกไปอีกเอ้าพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณจริงๆที่มาอุดหนุน Xhomecar นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะฮะ ก็ผมขออนุญาตมาส่งมอบความสุขตรงนี้ก็ขอให้พี่มีแต่รอยยิ้มทั้งปีนะพี่นะแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วก็มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเดินทางไปไหนก็ขอปลอดภัยนะพี่ทุกๆคันนะพี่รวยอยู่แล้วก็รวยยิ่งอีก แล้วก็ขอให้พบเนื้อคู่เจอคนดีๆในเดือนแห่งความรักวันนี้นะเพจสื่อรัก Xhomecar เอ้าหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เอ้ยนี่มีช่วยตบด้วยหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพัน อ้าว สวัสดีครับ